กรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองที่มี สังคม การเมือง เศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านศิลปวัฒนธรรม ที่สั่งสมความรุ่งเรืองจนกลายเป็นเอกลักษณ์ความงดงามอันยิ่งใหญ่ ต้นกำเนิดประเทศไทยในปัจจุบัน
รอนะครับ
แม้อยุธยาจะล่มสลายลง แต่ก็เป็นเพียงในทางรูปธรรมเท่านั้น เพราะกรุงศรีอยุธยาแห่งใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นลงไปในทางทิศใต้ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งได้สืบทอด รื้อฟื้นถึงคุณค่าความหมายของอยุธยาขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
นาฏกรรมของอยุธยาก็เช่นเดียวกันครับ ที่ไม่ได้ดับสูญแต่ถูกส่งต่อ และรื้อฟื้นขึ้นที่กรุงรัตนโกสินทร์อย่างเช่น การแสดงที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยในปัจจุบัน คือการแสดงโขนครับ มาเลย
ย้อนไปในยุคกรุงศรีอยุธยารุ่งเรือง รัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซิมงเดอลานูแบร์ ราชทูตผู้แทนประเทศฝรั่งเศส ได้เดินทางมาเจริญสัมพันธไมตรีกับสยาม และได้จดบันทึกสิ่งต่างๆเกี่ยวกับสยามไว้มากมาย อีกทั้งยังมีการเอ่ยถึงโขนว่าเป็นหนึ่งในการแสดงที่สำคัญของชาวสยาม
แต่ย้อนไปได้ไกลกว่านั้น ราชสำนักกรุงศรีอยุธยาได้มีพระราชพิธีอินทราภิเษก องค์ประกอบอย่างหนึ่งของพิธี คือการละเล่นชักนาคดึกดำบรรพ์ที่ผู้เข้าร่วมพิธีจะแต่งตัวเป็นเทวดา ยักษ์ และวานร ซึ่งเชื่อกันว่าต่อมาได้มีการพัฒนาจนกลับกลายมาเป็นการแสดงโขนในปัจจุบันครับ
หลักฐานต่างๆได้บ่งชี้ว่าอยุธยาเป็นแหล่งพัฒนานาฏกรรมที่สำคัญของชาติไทย อย่างเช่นการแสดงโขน หรืออาจกล่าวได้ว่า
อยุธยาคือเมืองกำเนิดโขน
อยุธยาคือเมืองกำเนิด
มาเลยมาเลยมาเลยครับ
และเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ โดยองค์กรยูเนสโก
เทศกาลโขนกรุงศรีคือการนำเอาโขนไทยกลับไปยังแผ่นดินต้นกำเนิด ต่อยอดมรดกของชาติ ขึ้นมาเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ผลักดันให้เกิดพลังซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยต่อไปครับ
และขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้ง สู่งานเทศกาลโขนกรุงศรีปีที่ ห้า ค่ะ
ฝากท่านรัฐมนตรีและผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนงานเทศกาลโขนกรุงศรีของชาวอยุธยาด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือครับให้กับการแสดงชุดพิเศษอยุธยาเมืองกำเนิดโขนครับ สวยใหญ่นะครับ ซึ่ง รังสรรค์โดยนะครับ ทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ และปลากระป๋องสคูลนะครับ
Ladies and gentlemen, and that was a show to showcasing the beauty and also the history of Khon performance in Thailand, which is the land of origin of Khon performance.
และลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ ท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ครับ ขึ้นมาร่วมถ่ายรูปบนเวทีกับนักแสดงทุกๆท่านด้วยนะครับ
ค่ะรวมไปถึงนะคะต้องขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์ค่ะท่านอรรถกรศิริลัทธยากรค่ะ
และเรียนเชิญนะครับท่าน